الحمد لله رب العالمين هدانا صراطا مستقيما وشرع لنا دينا قويما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين نحمده على ما هدانا ونشكره على ما أعطانا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وفق من شاء من عباده للإيمان والعمل الصالح فكان عملهم مبرورا وسعيهم مشكورا وضل عن صراطه أمم لا تزيدهم عباداتهم وشعائرهم إلا مقتا من الله تعالى وبعدا عما يرضيه ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تركنا على بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا الحالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดเพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺนั้นคือเสบียงที่ดียิ่งต่อพวกท่านทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย แท้จริงแล้วสุขอันจำเริญสุขนี้นั้น ได้ตั้งอยู่ระหว่างสองวันรื่นเริงสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาคริสต์นั่นก็คือวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ศาสนาคริสต์ที่พวกเขาหลงทางจากศาสนาจากแนวทางของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามอย่างชัดเจนพวกเขาได้พยายามทำให้ศาสนาของพวกเขาเป็นวันสำคัญในระดับโลกเพื่อที่ว่ากลุ่มชนอื่นจะได้ปฏิบัติตามแนวทางของพวกเขาแต่ทว่าหนทางของพวกเขานั้นค้านกันอย่างชัดเจนกับแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดจนบรรดารอซูลทั้งหลาย พวกเขาได้ทำให้ศาสนาของพวกเขานั้นมีการบิดเบือนมีการเปลี่ยนแปลงมีการเพิ่มมีการลดตามแต่สิ่งที่พวกเขาคิดว่าดีเพราะพวกเขานั้นหวังที่จะใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังในความรักและความพอพระทัยจากพระองค์แต่ในเมื่อมันเป็นการบิดเบือนศาสนาของอัลลอฮ์แล้วพระองค์จะทรงพอใจต่อสิ่งดังกล่าวได้อย่างไร ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่มีแนวทางของพวกบูชาเจวิตมาผสมปนเปกันตั้งแต่ช่วงต้นๆของศาสนาพวกเขาเอาแนวคิดของปรัชญากรีกโบสถ์ พวกเขาเอาแนวคิด ตามปรัชญากรีกและโรมันและพวกเขายังทำให้อัตลักษณ์ของพวกโรมันและพวกกรีก ที่บูชาเจวิตมาเป็นพื้นฐานสำคัญของศาสนาคริสต์ ถ้าเราพิเคราะห์ดูเราจะพบว่ามีนักประวัติศาสตร์ชาวคริสต์เองได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าอุซูรุลวะซนียะห์ฟิลมะซีฮียะห์พื้นฐานของพวกบูชาเจวิตที่เข้ามามีส่วนร่วมในศาสนาคริสต์โดยที่หนังสือเล่มนี้ได้ระบุเอาไว้ว่า วันคริสต์มาสของชาวคริสต์นั้นมีที่มาจากพวกบูชาเทพพระอาทิตย์ตามตำนานกรีกและโรมันโดยที่พวกเขาอ้างว่าวันดังกล่าวเป็นวันเกิดของเทพพระอาทิตย์ในช่วงศตวรรษที่ 400 ในช่วงที่โรมันปกครองชาวคริสต์ และนักบวชชาวคริสต์เองก็ได้มีการเปลี่ยนจากวันเกิดของเทพพระอาทิตย์มาเป็นวันเกิดของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามตามแนวทางของพวกโรมัน แต่ทว่าพวกเขากลับอ้างว่าสิ่งเหล่านี้มีที่มาจากท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามตลอดจนบรรดาสาวกของท่านซึ่งท่านเหล่านั้นก็บริสุทธิ์ จากคำอ้างทั้งมวลท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน พวกเขาได้มีการจัดงานรื่นเริงที่ยิ่งใหญ่โดยอ้างว่าเป็นวันเกิดของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามหรือที่เรียกกันว่าวันคริสต์มาสและหลังจากนี้อีกไม่กี่วันเราก็จะพบว่าพวกเขาก็จะจัดงานวันรื่นเริงในช่วงต้นปีใหม่ ซึ่งวันรื่นเริงของพวกเขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยชิริก กุฟร บิดอะห์ มะซียะห์สิ่งฝ่าฝืนต่างๆมากมายตลอดจนความเสื่อมเสียท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายในมุมมองของเราในฐานะที่เราเป็นมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราจะต้องรู้ว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ไม่ทรงบัญญัติ วันรื่นเริงใดๆให้แก่ผู้ศรัทธานอกจากวันอีดทั้งสองเท่านั้นคือวันอีดิลฟิตรและอีดิลอัฎฮาท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดว่า วันรื่นเริงนั้นเป็นเรื่องราวของบทบัญญัติ และเรื่องราวของบทบัญญัตินั้นคือการอิบาดะห์ หากว่าสิ่งนั้นคือการอิบาดะห์ไม่อนุญาตให้มีการอิจติฮาดไม่อนุญาตให้มีการวินิจฉัยไม่อนุญาตให้มีการเพิ่มหรือการลดในการอิบาดะห์นั้นๆฉะนั้นแล้วหากเราบอกว่าวันอีดมีแค่2วันถ้าเราเพิ่มหลังจากนี้ การเพิ่มนั้นถือเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างชัดเจนเราไม่สามารถที่จะพูดได้ว่ามันเกิดมาจากความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ที่มีต่อรอซูลหรือต่อศาสนาของพระองค์หากว่ามันเป็นการบิดอะห์เป็นการเพิ่มขึ้นมาจากสิ่งที่พระองค์กำหนดอัลลอฮ์กำหนดแล้วก็มันคือสิ่งต้องห้ามในอิสลาม ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ชาวคริสต์พวกเขายังอ้างอีกว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเกิดในช่วงฤดูหนาวทั้งที่ความเป็นจริงแล้วท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเกิดในช่วงที่อินทผลัมสุกงอมหรือในช่วงหน้าร้อนนั่นเองดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงบอกให้เรารู้ว่าวะฮุซีอิลัยกิบิจิซอินนัคละ มัรยัมจงเขย่าต้นไม้จงเขย่าต้นอินทผลัมลงมาเถิดตุซากินอะลัยกิรุตอบันจานียาแล้วอินทผลัมที่สุกงอมน่ากินมันจะตกลงมายังเธอท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ถึงแม้ว่าการที่พวกเขาอ้างว่าท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามเกิดในช่วงฤดูหนาวจะเป็นความจริงถึงกระนั้นการที่พวกเขาจัดงานวันเกิดให้กับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามนั้นก็เป็นที่ต้องห้ามในศาสนาของพวกเขาอยู่ดี ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย ลัจนะฟะตาวาของซาอุดิอาระเบีย ได้เตือนมุสลิมด้วยกันว่า ไม่อนุญาตให้มุสลิมมีการอวยพรในวันรื่นเริงใดๆของพวกคริสต์ เพราะว่าการอวยพรนั้นจะเป็นการส่งเสริมช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องของการทำผิดการทำบาปการเป็นศัตรูกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาพวกเจ้าจงช่วยเหลือกันในเรื่องราวที่เป็นคุณงามความดีและความยำเกรงวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมิวัลอุดวานและพวกเจ้าอย่าได้ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความผิดบาปการเป็นศัตรูการทะเลาะเบาะแว้งกัน และลัจนะฟะตาวายังได้อธิบายต่ออีกว่าการอวยพรในวันรื่นเริงของพวกเขานั้นเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพวกเขาและเป็นการขอให้พวกเขามีความรักที่มีต่อพวกเราเป็นการแสดงออกถึงความพอใจของเราที่มีต่ออัตลักษณ์ของพวกเขาที่มีต่อศาสนาของพวกเขาดังนั้นไม่อนุญาตให้เรากระทำการอวยพรให้แก่พวกเขาแต่ทว่าเราจะต้องแสดงออกถึงสิ่งที่เห็นต่างอย่างชัดเจน อันเนื่องมาจากการกระทำที่ค้านกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของพวกเขาการที่พวกเขาได้ทำชิริกต่อพระองค์การที่พวกเขาได้กล่าวอ้างว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีบุตร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสต่ออีกว่าลาตะจิดุกอมัยยุมินูนบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรมุฮัมมัดเจ้าจะพบว่าไม่มีกลุ่มชนใดที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันปรโลกยูวาดูนะมันฮาดัลลอฮะวะรอซูละที่เขาจะรักผู้ที่ต่อต้านขัดแย้งกับอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะลากานูอาบาอะฮุมถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นพ่อแม่ของพวกเขาเอาอาบานาอะฮุมหรือบุตรหลานของพวกเขาเอาอิควานะฮุมเอาอาชีรอตะฮุมหรือจะเป็น พี่น้องหรือเครือญาติของพวกเขาเองท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย หากเราพิจารณาดูในอดีตเราจะพบว่าบรรดายะฮูดีพวกเขามีชีวิตอยู่ในนครมะดีนะห์ใช้ชีวิตอยู่ในนครคอยบัตแต่เราจะไม่พบว่าบรรดาซอฮาบะห์ท่านใดเลยหรือแม้แต่ท่านเดียวก็ตามเข้าไปร่วมในการจัดงานรื่นเริงของพวกเขา ไม่แม้แต่จะเป็นการช่วยเหลือหรือการอวยพรพวกเขาถ้าเราลองย้อนดูไปในประวัติศาสตร์เราจะพบว่าหลายๆเมืองของชาวคริสต์ถูกพิชิตโดยมุสลิมในสมัยของท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แต่ทว่าท่านอุมัรนั้นได้ทำสนธิสัญญากับชาวคริสต์เหล่านั้นไว้ว่าพวกเขาจะต้องไม่จัดงานรื่นเริงต่อหน้าบรรดาผู้ศรัทธาหรือในที่สาธารณชนของบรรดาผู้ศรัทธาดังกล่าวนี้บรรดาซอฮาบะห์เห็นตรงกันทั้งหมดเพื่อไม่ให้เป็นการเลียนแบบต่อบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุมใครก็ตามที่ทำตัวเลียนแบบกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาก็เป็นหนึ่งจากกลุ่มชนนั้นและจากดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าละกุมดีนุกุมศาสนาของพวกเจ้า ศาสนาของผู้ปฏิเสธศรัทธาก็คือศาสนาของผู้ปฏิเสธศรัทธาวะลียะดีนและศาสนาของฉันหมายถึงศาสนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือศาสนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราแยกกันอย่างชัดเจนบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอะนาวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์วัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย นับจากนี้ไปเพียงไม่กี่วัน เราจะพบว่า บรรดามุสลิมส่วนมากนั้น จะไปร่วมอยู่ในงานเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยที่พวกเขาไม่มีความรู้เลยว่าการที่เข้าไปร่วมอยู่ในเทศกาลของคนต่างศาสนิกนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามในอิสลามการสนุกสนานการคืนเครงการมีความสุขในช่วงวันอีดวันลื่นเริงของพวกเขานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในอิสลามและในวันอีดของพวกเขาวันลื่นเริงของพวกเขามีกุฟมีชิริกมีบิดอะห์มีสิ่งที่เป็นมะซียะห์อย่างชัดเจนสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นอันตรายต่อพวกเราผู้ศรัทธาและการอีหม่านของพวกเราท่านพี่น้องที่รักทั้งหลาย มุสลิมเราจะพอใจได้อย่างไรที่จะไปร่วมอยู่ในวันอีดของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ว่าบรรดาชนเหล่านั้นไม่เคยหวังดีต่อเราเลยดังที่พระองค์ได้ตรัสว่า มายาวัดดุลลซีนะกะฟะรูมินอะฮลิลกิตาบวะลัลมุชริกีนบรรดาผู้ที่เขาปฏิเสธศรัทธาจากชาวคัมภีร์และพวกมุชริกีนพวกเขาไม่ชอบเลย ไอยุนัสซิละอะลัยกุมมินค็อยริมมิรร็อบบิกุมที่จะให้พวกเจ้าผู้ศรัทธาได้รับความดีหนึ่งความดีใดก็ตามที่มาจากพระเจ้าของพวกเจ้า แล้วเราบรรดาผู้ศรัทธาจะดีใจต่อวันอีดต่อพวกคุฟฟาร์ได้อย่างไรในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้ว่าในหัวใจของพวกเขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยกับการอิจฉาริษยาและประทุษร้ายต่อเราดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวัดดะกะซีรุมินอะฮลิลกิตาบชาวคัมภีร์พวกเขาชอบเป็นอย่างมากเรายะรุดดูนะกุมมิมบาดิอีมานิกุมกุฟฟารันฮัสดัมมินอินดิอังฟุซิฮิมที่จะให้พวกเจ้าบรรดาผู้ศรัทธากลับส้นเท้าของพวกเจ้าไปสู่การทำในสิ่งที่เป็นกุฟรหลังจากที่พวกเจ้าได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อันเนื่องมาจากความอิจฉาริษยาที่อยู่ในหัวใจของพวกเขา แล้วเราบรรดาผู้ศรัทธาจะเข้าร่วมในเรื่องหลักของการอะกีดะห์ของพวกเขาได้อย่างไร ถ้าหากว่าเรากระทำในสิ่งดังกล่าวเรากับพวกเขาไม่ได้มีความต่างไม่ได้มีความแตกแยกใดๆจากกันเลยดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวัดดูเราตักฟุรูนะกะมากะฟะรูฟะตะกูนูนะซะวาอา พวกเขาชอบเป็นอย่างมากหากว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธศรัทธาเหมือนที่พวกเขา ปฏิเสธศรัทธาระหว่างพวกเจ้าและพวกเขาก็ไม่ได้ต่างกันท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังบอกถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอีกว่าอินยัสกอฟูกุมยะกูนูละกุมอาดา หากว่าพวกเขามีความสามารถที่มากกว่าพวกเจ้าแล้วก็พวกเขาก็จะแสดงออกถึงความเป็นศัตรูต่อพวกเจ้าวะยับซุตูอิลัยกุมไอเดียฮุมพวกเขาจะเอามือของพวกเขามาทำร้ายพวกเจ้าวะอันซินะตะฮุมบิสซู และพวกเขาจะใช้ลิ้นของพวกเขาในการกล่าวเท็จในการกล่าวไม่ดีต่อพวกเจ้าวะวัดดูเราตักฟูรูนและพวกเขาก็ชอบเป็นอันมากถ้าหากว่าพวกเจ้าจะปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆจงขอบคุณต่อพระองค์ในเนียมะห์ที่พระองค์ทรงประทานให้แก่พวกท่านที่พระองค์นั้นทรงทำให้อิสลามเป็นศาสนาของพวกท่านเป็นทางออกเป็นฮิดายะห์สำหรับพวกท่าน และจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์นั้นทรงประทานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลงมา ให้เป็นนบีแห่งความเมตตาแก่พวกท่าน ท่านทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามชนส่วนมากเลยเพราะชนส่วนมากพวกเขานั้นไม่ได้มีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าละอินตุติยะอักซรมันฟิลอัรลายุดิลลูกะอันซะบีลิลลาห์หากว่าพวกเจ้าเชื่อฟังปฏิบัติตามชนเหล่ามากของผู้ที่อยู่บนหน้าแผ่นดินแล้วก็พวกเขาจะนำเจ้าไปสู่ทางที่หลง ไปสู่ทางหลงออกจากแนวทางของอัลลอฮ์และรอซูลเองนั่นเอง และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้ตรัสต่ออีกว่าวะตัตตะบิอูมาอุนซิละอิลัยกุมพวกเจ้าจงปฏิบัติตาม สิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่พวกเจ้ามิรร็อบบิกุมจากพระเจ้าของพวกเจ้าวะลาตัตตะบิอูและพวกเจ้าอย่าได้ปฏิบัติตามแนวทางมินดูนิฮิเอาลียะ ของผู้อื่นอีกเลย ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายหากเราลองทบทวนประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น เราจะพบว่ามุสลิมนั้นเคยปกครองสเปนอยู่ราวๆ750ปีด้วยกันและในช่วงสุดท้ายมุสลิมได้แตกออกเป็นหลายๆก๊กหลายๆเหล่าหลายๆเมือง และในปีคริสตศักราชที่ 1492 กษัตริย์ นิกายแคทอลิกที่มีนามว่าเฟอร์ดินานด์ที่2และ พระนางอิซาเบลา ได้ทำการโจมตีดินแดนมุสลิมในนครในสเปน พวกเขาได้โจมตีเมืองแล้วเมืองเล่าจนกระทั่งถึงเมืองสุดท้ายของมุสลิมนั่นก็คือเมืองแกนาดา ในคาบสมุทรไอบีเรีย เมื่อพวกเขาจะทำสงครามพวกเขาได้ทำสนธิสัญญากับผู้ศรัทธาหากว่าพวกเรายอมแพ้พวกเขาพวกเขาจะให้ สิทธิเสรีภาพต่างๆแก่บรรดาผู้ศรัทธาในนครตราบที่เคยมีมาและพวกเขาจะทำให้ชาวคริสต์และชาวมุสลิม มีสิทธิที่เท่าเทียมกัน เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาได้ตระบัดสัตย์พวกเขา ได้เปลี่ยนมัสยิดให้กลายเป็นโบสถ์และสั่งให้บรรดาผู้ศรัทธานั้น เข้ารีตเป็นศาสนาคริสต์และหากว่าบรรดาผู้ศรัทธาไม่กระทำตามพวกเขาจะฆ่าหรือไม่ก็ให้เนรเทศพวกเราออกจากสเปน ดังนั้นพวกเขาจึงจัดงานเฉลิมฉลองกันในช่วงปีใหม่หลังจากนั้นเพื่อรำลึกถึงเอกราชที่พวกเขาได้จากพวกเราและรำลึกถึงความพ่ายแพ้ของมุสลิมีนและงานเทศกาลปีใหม่จึงถูกจัดขึ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาดังนั้นแล้วท่านพี่น้องที่รักเราจึงไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งในเทศกาลที่เป็นความอัปยศของพวกเราอินนัลลอฮะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะรฎัลลอฮุมะอันอัรบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีนวะอันิ วะซาอิรอัศฮาบิฮิอัจมาอีนวะอันนามะอะฮุมบิอัฟฟิกะวะกรมิกะยาอักรมันอักรมีนอัลลอฮุมะอิซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอิซิลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินลาดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตัลวะฮาบ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.